สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองนะครับ และในวันนี้เราอยู่กันใน Super Sus นะครับผม และในวันนี้เราก็อยู่กันกับวินเนอร์ OPV แล้วก็ CX นนท์เหมือนเดิมนะครับผมไม่เหมือนเดิมสิ ตอนแรกเราก็สองคนนี้ไหมที่กลับมาเล่นกับผมเนี่ยแหละเราก็กลับมาเล่นในโหมดทีมอีกแล้ว เราไม่ได้เล่นโหมดทีมนานแล้วนะ ปกติจะเล่นแต่โหมดเดี่ยวใช่ไหมโอเค
สิ่งที่คุณชอบมากที่สุดก็คือการฆาตกรรม
ใช่ครับผมในวันนี้เราจะมาเล่นฆาตกรกันนะครับก็โอเคที่อยากรับชมคลิปกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปผมต่อไป แล้วก็ใกล้จะถึง 1,000 sub แล้วนะครับผมก็คือกดติดตามกันเยอะด้วยนะ ให้ถึง 1,000 sub โอเคป้ายเจอกันในคลิปเลยครับไป
เจ้าดาบดิตา
ฆาตกร เฮ้ยมีนินจาไหมมีนินจาแบ็คแจ็คกิ้งก่าล่องหนไป ไม่ได้เล่นนานแล้วกิ้งก่าล่องหน
skill พิสดาร
มาครับ
ดูกูแน่
มี hunter กับไวแจ็คระวังด้วย
เปิดประเด็นก่อนเลย สนามเก็บตัวข้าไอ้สัส ข้าวหนึ่งคนข้าวสีแดง
จะฆ่าเลยเหรอ
ได้ก่อน ปิดแล้ว ปิดต่อ
เฮ้ยปิดไหมเนี่ย
มาสีนี่ไงอ้าวเนี่ยมันหลุดอ๋ออยู่นี่
โอ้ยปล่อย
ตอนนี้ตะกรวดไป
อ้าว
เอาสิเตรียมเพื่อกัน
ปอบกินศพเมื่อกี้
สีเขียวฆ่าน้องเรา
ผมนายอำเภอเอ้ยเพื่อนผมเพื่อนผมนายอำเภอนะ เพื่อนผมยิงนะ เพราะว่าตอนแรกอะน้องคุณอะวิ่งไล่ตามเพื่อนผม เพื่อนผมก็เลยยิงเลย เพราะว่าครูดาวมาพอดีเมื่อกี้หลังจากทำ quest เสร็จเนาะที่ห้อง
แล้วอ่ะ
หลัก
นายอำเภอถ้ายิงลูกเรือลูกเรือก็จะไม่ตายแต่ว่านายอำเภอก็จะตายนะ
ใช่
แต่ว่าถ้านายอำเภอยิงตัวกลางหรือตัวแฝงอะถูกอะเขาก็จะตายเองนายอำเภอก็จะไม่ตายนะแต่ว่า
ผมไม่แน่ใจนะว่าสีขาวเป็นตัวกลางหรือเป็นอะไรนะ
สีขาวเป็นตัวดี
น้องเรามันเกลือแล้ว
ไม่
ฆ่ามันอยู่ด้วยกันสองตัวมึงไอ้ควายตอแหล
<laughs> ไม่เอาขาวไปเลย
เอาไปหาพ่อ
แล้วคุณจะด่าทำไมแล้วคุณจะด่าทำไมเรา
เฮีย
อย่าเพิ่งมาด่ากันเขา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาเป็นแค่เกมครับ เนี่ยแหละครับผม
ปากเหมือนเดิม
วัยรุ่นซัดนะเจอบ่อยมากเลยอะวัยรุ่นซัดชอบด่า
เจอบ่อยจริงอย่างเงี้ยบ่อยมาก
วัยรุ่นซัดด่า
เกมแบบ ขึ้นเรื่อยๆเลยเว้ย
แต่เล่นยากแล้วนะเพราะว่าบาดน้องเขาเฉยเลย
ยากอยู่นะ นี่คือภารกิจเราตอนนี้คือต้องหา hunter กับไวแจ็คให้เจอก่อน
ใช่
ถ้าหาไม่เจอก็ยากหน่อยจะยากมาก
โอเค เฮ้ยใครผิด มันจะปลอมบทยากนะมีหลายคน
เจ้าไหนดี
เฮ้ยก็นั้นสีแดงเป็นฝ่ายกลางแดงศพ
อ๋อใช่เหรอ
ไปฆ่าสีแดงแล้วเมื่อกี้ศพมันหนึ่งศพแล้วเมื่อกี้ศพมันก็ชนะเลย
ศพต้องชนะเลยเหรอ
มันเป็นปอบอะ
แดงคนไหนแดงไหน
แดงคนไหนแดงคนไหน
แดง
คนที่ชื่อว่าที่น่ากลัวกินเพื่อนเรา
แดงใส่หมวกแบบไปเที่ยวพักร้อนอ่ะ
อะไรเขาไม่ได้กิน
พักร้อนเหรอบอกพักร้อนใช่ไหม
กดเลยค่ะ
โอเคโอเคพักร้อนพักร้อนมา
ขาวไม่ได้เป็นแต่สีแดงอ่ะเป็นกา สีแดงลาย
หมวกพักร้อนใช่ไหม
เชื่อเราแล้วทุกคนจะไม่โดนกิน
อย่ามาเล่นกับคนที่อยู่ด้วยกัน
แดงที่มันมีหนวดอ่ะ
อ้าวเพื่อน
ปาดสีน้ำเงินปาดสีน้ำเงินปาดสีน้ำเงินก่อนแล้วก็สีมิ้นท์
รู้แล้วในสีมินนี่แหละสีมินไม่ใช่เมียนอ่ะมันต้องมีคนหนึ่งที่เป็นไว้ใจกับ hunter
ใช่
เอ้ยเดี๋ยวนี้หานี่ก่อนหาจอมตะกะก่อนหาจอมตะกะก่อน
ตอนตะกามันน่าจะอยู่กับผีปอบเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นเป็นชุดสีควายอ่ะชุดควายเหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวนี้หานี่ก่อนหาจอมตะกะก่อนหาจอมตะกะก่อน ไอ้ต้อง ไอ้ใช่ไหม
มันจบแล้วเนอะมันจบแล้วมันจบแล้วเราต้องรีบปาดด้วยตอนเนี้ย
ไอ้เรื่องเนี้ยป่าสีอะไรมิ้นใช่ไหมมิ้นใช่ไหม
เอามิ้นเลยก็ได้ตอนนี้อยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ข้างบนเนี่ยกำลังลงมาข้างล่าง
เจอมิ้นละเจอมิ้นละเจอมิ้นละปาดมิ้นเลย
ไปเลยไปเลย
ปาดแล้วหนึ่งปาดแล้วหนึ่งลงท่อลงท่อลงท่อ
มึงขังใครในห้องอ่ะ
เฮ้ยโน้นปิดประตูทำไม
กูไม่ได้อยู่
เรียบร้อย ชนะแล้ว
ร้อยเลย
เย่
นี่ MVP ไอ้น้อง MVP
ขอให้อย่าเป็นฆาตกร
เอออะไรเนี่ยทีโพส
คนหน้าเกรงขาม
เฮ้ยต้องเรียกว่าวีโพสมากกว่า
มันปิดมาในเกม
ไม่ปิดไมค์ด้วยเรียบร้อยโอเคเฮ้ย สไนเปอร์มากดีกว่ามาสไนเปอร์แบ็คแจ็คกิ้งก่าโอเค มาได้เวลาแล้ว
เราก่อนดูบทรูปเรือก่อน
หุยแล้วใคร
บน
กูเรือดำน้ำนะกูเรือดำน้ำกูอยู่ด้านล่าง
ชั้นล่าง
ดูข้างล่างแล้ว
กดนี้ก่อนกดนี้ก่อน
โอเคตอนนี้มีแค่ไว้มีอันนี้มีแค่ไว้ใจที่น่ากลัว
ใช่
กับปอบไอ้กับเสาตะกาผู้ผิด
มึงอย่าเพิ่งฆ่าตรงกลางแบบกลางแบบตรงด้านล่างนะเพราะข้างบนมัน
ขึ้นบน
รู้แล้วมันทำเสียงข้างบนกับข้างล่างล่างโดนมานี่นี่ข้างต้นน้ำปะ
ใช่
อ่ะมันนี่ เราจะค่อยๆลัดล่อไปข้างล่าง
แล้วเดี๋ยวซุ่มยิงเลยนะ
นี่จังหวะนี้
ซุ่มยิงเลยเหรอ
ได้อยู่ตุ้มเลย
ตอนนี้มันไม่มีใครอยู่ในระยะเอ้ยมันไม่มีใครอยู่ในระยะเอ้ยระยะอะไรล่ะเฮ้ยนี่ไงมีละเนอร์มีละอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มานี่เดี๋ยวเราก็ได้รีบวิ่งลงไปนี่เลยมานี่เร็ว กดเลยแล้วกัน
เลี้ยงเลย
โป้งเรียบร้อยลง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  เฮ้ยโอเคกดศพละ
เลี้ยง
ไม่ได้ฆ่าใครเลย
พี่หมออยู่ มั้งขอดูก่อน
หมอ
ทำไม
มีหมอปะ
นี่ว่า ไม่มีหมอ
ไม่มีหมอไม่มีหมอ
เ
ไม่มีหมอไม่มีหมอ
เลยไม่มีหมอเสร็จเลยทีนี้
ไม่มีหมอโอเคเยี่ยม
ไม่มีหมอ
ลืมดูขอโทษ
นะปอบกิน
เออปอบ
ที่ฉลาดฉันเป็นคนดี
ก่อนแล้วเป็น
ฉันเป็นสมุไย
ยังไม่มีใครน่าสงสัยก็ข้ามไปก่อนยังไม่มีใครสงสัย
มันบอกผล
ข้ามมาก่อนข้ามมาก่อน เหมือนว่าผมยังไม่เคยเล่นสไนเปอร์เลยนะ
สีฟ้าเป็นคนดีแต่สีฟ้าเป็นคนดีกูเป็นผู้นำนาย
เฮ้ย
ผู้ทำนาย
กูสีฟ้าด้วยเหรอ
กูเป็นผู้ทำนายสีฟ้าเป็นคนดีนี่กูแจ๋วบัว
เส้น
แล้วกูทำไม
มาอยู่เพื่อนเราตาย
แล้วกูจะทำไมเนี่ย
เราเป็นฝ่าย
ไม่เขาน่าจะหมายถึงน้ำเงินเขาน่าจะหมายถึงน้ำเงินเขาน่าจะหมายถึงน้ำเงิน
โอเคสีม่วงมีหนึ่งคนผู้ทำนายแต่ไม่ใช่คนที่พูดเชื่อกู
โอเคปิดไมค์ปิดไมค์
กูบนนะกูบน
ส่งผู้กล้าไปก่อนส่งผู้กล้าไปข้างล่าง
อ่ะไปล่างก็ได้
ผู้กล้าแล้วคือต้นน้ำ
วิญญาณเดี๋ยวขึ้นบนเลยเฮ้ยปาดไปเนี่ยเดี๋ยวปาดไปเนี่ยเดี๋ยว โอ้ยเสียวปาดเฮ้ยมีคนปาดแล้วเฮ้ยเอ้ยอย่าโอ้โหไอ้ม่วงเสียวม่วงจังเลย
ลงล่างดีกว่าใครฆ่าเหลืองวะ
เร็วรีบมาเร็ว ฮะ
ใครฆ่าเหลืองใครฆ่าเหลือง
ไม่รู้ไม่ได้ฆ่า
โดนฆ่าได้เลยโดนได้เลย
เฮ้ย
หรือว่าเหลืองโดนคะแนนอำเภอยิงวะ
ไม่รู้อ่ะเอ้ยเอ้าวิญญาณ เอาเฮ้ย
วิญญาณสีอะไรอ่ะ
น้ำหลุด
เฮ้ย ไอ้โนนมันเห็น โหเอ้ย
อยู่แถวต้นไม้ละ
มันเห็นหรือเปล่ามันเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้มันเห็นมันอาจจะเห็นห่างกัน
ฆาตกรหรือเปล่าจ๊ะ
มีวิศวะไหม
เธอมุดท่อ ไอคนที่ชื่อนนท์
วิศวกร เพื่อนผมวิศวะ วิศวะจริงๆวิศวะจริงๆผมไม่ได้กดคีโมผมขึ้นมาแล้วแล้วผมก็ลงไปดู
ว่าบทพอกูโอเคให้ได้เลยให้เลย
โอเคผมวิศวะนะ
อุ้ย กูเห็นหน้า
อะไรผมว่าวิศวกรผมวิศวกร เมื่อกี้ผมอยู่ข้างล่างแล้วผมค่อยขึ้นมาข้างบน
เราเดินลงมาเราก็เห็นเธอมุดท่อแล้วนะนนท์
พูดอย่างกาสนิทกันมา
เราอยู่ด้วยกันเราเห็นนี่ใช่ไหมไป
เพื่อนเราวิศวกรเพื่อนเราเขาขึ้นมาตอนแรกเขาจะมาแก้ใช่ไหมแล้วเขาก็ลงไป
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย
ไม่ใช่อะไรเพื่อนเราวิศวกร
ตอนแรกเราก็ไปช่วยเพราะเราเห็นเธอมุดท่อต่อหน้าต่อตาเราเลย
ก็วิศวกรไงวิศวกรมุดท่อได้ อุ้ยทำไมไม่โหวตวะ
ชิบหายแล้วนนตาย
<laughs>
ตาย
แมงม่วง
โหวตไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาทำนายกูจะทำนายกูจะทำนายกูจะทำนายกู
เอ้า
เป็นไงล่ะวินเนอร์กูซวยหมดแล้ว
ที่หมายมันจับกูพัสดีจับกู
เอ้า
เอ้า พี่ทำอะไรก็ว่ามาเลยเนี่ยเออเนี่ยจับกันแล้วจับแล้วก็บอกมันจะกะอะไรจะได้บอกให้เนี่ยโอ้ เนี่ยพี่ก็หนีผมอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิดูคนเราดิโอ้
ต้นน้ำ
ป่าไปแล้วป่าไปแล้วเอ้ยตะกะตะกะตะกะ
แถวโอ้
เอาพี่
ตะกะ
ทำอะไรเนี่ยพี่ทำอะไรเนี่ยนี่การอะไร
ป่าตะกะแล้ว
ปาดไม้นี่ดู
เอ้าพัสดีถูกฆ่า
วินเนอร์รอด
<laughs>
ต้นวินเนอร์กับต้นน้ำอยู่ด้วยกัน
แล้วขอมันใหญ่เขา ก็พัสดีมันดีเวอร์อยู่คนเดียวอ่ะกูก็เลยมันดีเวอร์ไม่ถามกูกูเลย
ปาดเลยแล้วกัน
ตอบคำถามมันได้
ปาดเลย
กูเลยตอบคำถามมันไง
เออสงสัยกันเหรอ
มาสงสัยพวกกูด้วย
ใช่ต้องสีดำใช่ต้องสีดำสีดำ
หัวสีดำหัวสีดำ
ดับไปเลย ดับไปเลยเลยดับเอ้ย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 เป็น
โอ้โหโคตรปวด
เอาไอ้ดำเลยนะเอาไอ้ดำเลยเอาสีดำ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 
กดหัวสีดำโอ้
เออเราเป็นคนธรรมดาโหวตเราทำไมอ่ะโหวตเราไปเองก็ไม่ชนะ
ได้ดีเลยอ่ะ
โหวตเลยดิแน่จริงก็โหวตดิ
ไม่เราปาดอีกแค่สองคนปะเฮ้ยใช่เราปาดอีกสองคน
แน่สีม้ามิ้น เธอข้างคน GIM ใช่ไหมเธอฆ่าใช่ไหมเออ
ขอบคุณโฆษณา
เอาสีดำไปก่อนครับเอาสีดำไปก่อนเอาสีดำไปก่อนนะเอาดำไปก่อนเอาดำไปก่อน
เป็นคนฆ่าเรา
เอาดำครับเอาดำผมมั่นใจ
เอาดำไปก่อนดำเป็น
ไม่ได้เป็น
กูไม่น่าสีดำ
โหวต
เป็นอะไรไม่รู้อาจจะเป็นก่อนนะ
<laughs> ไม่รู้เป็นอะไรแต่เป็น
บายบาย
<laughs> บายบายนะสีดำ
เนี่ย
ไปไหนไปไหน
บน
ไปบนไปบน
บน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 
ไปบน
กลับมาที่บนก่อน
บนบนต่อศาลเจ้าไว้
เฮ้ยปิดไฟได้หมดแล้วเขาไม่มีใครแก้ไฟเลย นอนปิดไฟไว้ นั่นแหละ
ปิดไว้ปิดไว้
ไอ้น้ำ AFK AFK คน AFK
<laughs> มาเนอะเนอะฆ่าคนนี้มา AFK สองคน <laughs> เฮ้ยมันไม่ AFK แล้วมันไม่ AFK แล้วมันไม่ AFK แล้ว
เก็บเลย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 
โอ้ย
เก็บเลย
เก็บไม่ทันมันวิ่ง
บ้วยฟ้าเลยฉันบ้วยฟ้าสุดชีวิตเลย
โบยเลยโบยเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาสีน้ำเงินไปนะครับเอาน้ำเงินไปนะครับ
สีน้ำเงินเป็นสีน้ำเงินเป็น สีน้ำเงินเป็นสีน้ำเงินเป็น
น้ำเงินเป็น
ค่าสีเหลือง
ใช่ครับจริงๆเมื่อกี้สีน้ำเงินเขาฆ่าสีเหลืองนะแล้วเขาก็กดโหวตเองเพราะว่าเมื่อกี้เขาเห็นผมอยู่ใกล้ๆพอผมวิ่งมาเห็นพอดีตอนไฟกำลังดับ ใช่ใช่เอาสีน้ำเงินไปก่อนครับผมเอาน้ำเงินไปก่อนนะครับ
ฆ่าเอง report เองเออนั่นแหละมันฆ่าเอง
<laughs> เรียบร้อย ปาดไม่ทันก็ใช้สเต็ปโบเนี่ยแหละ
ครับชนะแล้วโว้ย
เออ
แย่
คือ MVP อ่ะ
เวอ ร์
สนามได้ MVP อ่ะเฮ้ยอ่ะ
มาเล่นสไนเปอร์รอบแรกได้10/0เลยครับผม โอเคครับทุกคนก็สนุกกันหรือเปล่าสำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปผมต่อไปแล้วก็ขอบคุณวินเนอร์กับซีเอ็กนนที่ตอนนี้หายไปแล้วนะครับทุกคน <laughs> ไปกินข้าวก็ขอบคุณมากเลยที่มาเล่นกับผมในครั้งนี้ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมนะเป็นยังไงบ้างสำหรับสไนเปอร์ตัวใหม่ซึ่งผมก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะรีวิวหรอกแต่ว่าคือผมไม่มีตัวละครไงยังเก็บเงินไม่ถึงแต่ว่าเห็นไหนๆมันก็มาให้เล่นแล้วก็คือเล่นไปหน่อยแล้วกันโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามาดูกันโอเคกดติดตามให้ถึง 1,000 sub นะครับผมใกล้ถึง 1,000 sub ไปแล้วก็ขอบคุณมากครับผมก็เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายเจอกัน